สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูพัชรีเชื้อปู่หรือครูปูนะคะครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนตะลุมพุกเจริญจิตวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่สาม กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้น เรื่องกราฟของคู่อันดับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เขียนกราฟของคู่อันดับที่กำหนดให้บนระนาบในระบบพิกัดฉาก สอง อ่านคู่อันดับของจุดบนกราฟ เรามาเฉลยกันบ้างกันค่ะเด็กๆ คู่อันดับ ศูนย์ ลบหก คู่อันดับ สี่ ลบสอง คู่อันดับ หก ศูนย์ คู่อันดับ ลบสอง สี่ คู่อันดับ ลบหนึ่ง ลบห้า คู่อันดับ สอง สี่ คู่อันดับ หก ศูนย์ คู่อันดับ ลบสอง สี่ คู่อันดับ ศูนย์ ลบหก จากคู่อันดับข้างต้นนำมาแทนด้วยตัวอักษรแล้วเขียนเป็นประโยคได้อย่างไร เรามาดูกันค่ะ คู่อันดับ ศูนย์ ลบหก นะคะ แกน x เป็น ศูนย์ แกน y เป็นลบหกค่ะ ตรงนี้ค่ะ ได้ตัว s ค่ะ คู่อันดับ สี่ ลบสอง x เป็น สี่ y เป็นลบสองค่ะ ได้ตรงนี้ ตัว o ค่ะ คู่อันดับ หก ศูนย์ x เป็น หก y เป็น ศูนย์ ได้ตัว m ค่ะ คู่อันดับ ลบสอง สี่ x เป็นลบสอง y เป็น สี่ ได้ตัว e ค่ะ คู่อันดับ ลบหนึ่ง ลบห้า x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบห้า ได้ตัว t ค่ะ ต่อไปคู่อันดับ สอง สี่ x เป็น สอง y เป็น สี่ ได้ตัว i ค่ะ คู่อันดับ หก ศูนย์ x เป็น หก y เป็น ศูนย์ ได้ตัว m ค่ะ ถัดไปคู่อันดับ ลบสอง สี่ ตัว e ค่ะ สุดท้ายคู่อันดับ ศูนย์ ลบหก ได้ตัว s ค่ะ สำทามค่ะเด็กๆ เป็นไงคะ ถูกไหมคะ กิจกรรมนะคะเด็กๆ สมมุติว่านะคะ พ่อแม่ลูกเนี่ยไปโรงหนังกัน แล้วเผอิญจองตั๋วเนี่ย ได้ช้านะคะ แล้วที่นั่งที่จะนั่งติดกันเนี่ยไม่มีเลยนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่าพ่อเนี่ยจะได้นั่งตรงไหนบ้าง พ่อเนี่ยได้ตั๋ว เจ สี่ นะคะ อันนี้คือโรงหนังนะคะ เราก็มาดูว่า เจ สี่ เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ แถว A B C D E F G H I J K L M เจ สี่ นะคะ แถวที่ J นะคะ J อยู่ตรงนี้ค่ะ เลขสี่ แสดงว่าพ่อเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นพ่อนั่งไหมคะ ถัดไปแม่นั่งอยู่ตรงไหนนะคะ แม่ได้แถว L สิบหก นะคะ เราก็มาดูที่ L L ตรงนี้ค่ะ สิบหก นะคะ หาที่นั่งให้แม่กันค่ะ อ่า แม่นั่งตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ลูกค่ะ เอช แปด A H แปด อยู่ตรงไหนคะ H ค่ะ แล้วแปด อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นไงคะเด็กๆ ยากไหมคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราจะอยู่ในช่วงกราฟกับศิลปะกันนะคะ ทีนี้เราเรียนไปแล้วนะคะในการเขียนกราฟนะคะ หรือเขียนคู่อันดับบนกราฟ เรามาลองวาดรูปกันดูดีคะว่าเราจะสามารถ ประยุกต์กราฟกับศิลปะได้อย่างไรนะคะ A นะคะ จุด A ครูจะพลอตไปที่จุด สี่ศูนย์ คู่อันดับ สี่ศูนย์ นะคะ จุด B นะคะ ครูจะ <coughs> ให้อยู่ตรง คู่อันดับ สองลบสอง นะคะ C ครูปูนจะให้อยู่ในคู่อันดับนะคะ ลบหนึ่ง ลบสอง ค่ะ ถัดไป D ค่ะ ลบสอง ลบหนึ่ง ต่อไป E คู่อันดับ ลบสาม ลบสอง ค่ะ F คู่อันดับ ลบสาม สอง ค่ะ แล้วมา G นะคะ ลบสอง หนึ่ง ถัดไปค่ะ H ที่ลบหนึ่ง สอง ถัดไป I ที่คู่อันดับ สอง สอง A เรามาดูกันนะคะ ถ้าครูปูนลากตั้งแต่ A จนถึง I นะคะ แล้ว I มาจนถึง A ให้นักเรียนลองเดาดูว่าจะเป็นรูปอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่า A ไป B B ไป C C ไป D D ไป E E ไป F F ไป G G ไป H H ไป I และสุดท้ายค่ะวน I มา A อ่าสวยเลยไหมคะเด็กๆครูปูนจะได้รูปปลาออกมาค่ะพอจินตนาการกันได้ไหมเอ่ย นะคะเด็กๆลองไปทำเล่นดูนะคะ ในแอปพลิเคชัน GeoGebra นะคะเด็กๆสามารถดาวน์โหลดแล้วลองมาใช้ประยุกต์กับการเรียนกราฟได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ